โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารัก วันนี้มาพบกับเกม Call of Duty Mobile อีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิวปืนเจ้า Kilo141 นั่นเองนะครับ ระดับ Mythic นะครับผมตัวละคร Ghost Legend นะครับ โอ้โห ไม่ค่อยได้หยิบมาใช้เลยนะครับ วันนี้มาใส่ perk เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็คือ perk 5%นะครับ เรียกเป็นกระเป๋าเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นกระเป๋าหรือชุดเกราะนะครับ แต่ว่าเรียกเป็น perk กระเป๋านะครับสำหรับผมเนาะ 5%แล้วก็เป็น perk เข็มนะครับ ยิงแล้วเลือดจะเด้งทันทีนะครับ แต่ว่าถ้าโดนศัตรูยิงสวนมาอีกเม็ดหนึ่งก็คือจะไม่มีผลนะครับผมเลือดจะไม่เด้งนะครับ แล้วก็ perk อันสุดท้ายนะครับ Dead Silence นะครับเดินให้ไม่มีเสียงนั่นเองนะครับก็คือเงียบๆเลยเนียนๆเลยนะครับมาพบกับของแต่งในวันนี้นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะฮะเอาละครับของแต่ง RUNA ก็มีประมาณนี้นะครับ Tactical นะครับเก็บเสียงเนาะนะครับแล้วก็พานท้าย no พานท้ายนะครับไม่ติดพานท้ายนั่นเองนะครับเพื่อโยกซ้ายขวานี่เร็วมากๆเลยนะครับแล้วก็ perk นะครับก็จะเป็น perk slow นะครับเมื่อยิงขานะครับศัตรูก็จะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับแล้วก็เลเซอร์เขียวนะครับเป็น OWC ของยอดฮิตเลยนะครับต้องใส่เลยเล็งไวยิงแม่นนะครับแล้วก็ magazine นะครับจะเป็นแม็ก B นะครับเพิ่มกระสุนมาจำนวน 20 นัดนะครับก็จะมี magazine 100 นัด แล้วก็แม็ก A นะครับเพิ่มแค่ 10 นัดนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นกระสุน 50 นัดนะครับผมไฮไลท์จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปรับชมได้เลยนะครับ Let's go
Whispered promises straight to my heart. I'd never noticed, but you were never there, you were never there. Hey.
Heads up. Enemy UAV spotted.
Enemy contact.
Hardpoint locked down.
Enemy in sight.
ที่มีดราม่าเยอะ
We've taken the lead.
Grenade!
หมักเบคอนได้ไหมครับ
Contact.
MVT
Enemy in
มีสรรหาของ
Contact with enemy.
เออมันล้อผมแล้ว
สวยสวยแล้วมิก
ล้อผมแล้วพี่ชาย
Changing mag, cover me.
เออหัวข้างก็มี
Hunter killer drone deployed.
Contact. Enemy in sight. Enemy. Reloading.
จุดใหม่
Enemy contact. Enemy contact. Contact with enemy.
ข่วยเอ้ยมันมาพร้อมรถ
Enemy in sight.
ตาย
Sniper.
มิกเข้าไปมิกกูลังเข้าไปมิก
Contact with enemy.
ไม่ได้ของว่ะ
Targets in sight. Changing mag, cover me. Enemy.
Predator missile awaiting orders.
อ๋อ อะไร
Cover me.
สเปรย์สเปรย์สเปรย์
Hardpoint identified. Hunter killer drone deployed.
กูมาละ
Target down.
Hardpoint locked down.
ไม่ตานี้ไม่เพลวละ
Enemy
Friendly hunter killer drone deployed.
ติดตามมาติดตามมา
เฮ้ย แม่งไม่รอด
Targets in sight.
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว
Enemy contact.
ยิงไปเรื่อย
Cover me. Targets in sight.
Predator missile on standby. Friendly Predator missile inbound.
เออ
Enemy.
Predator missile inbound.
ไหนแล้ว
Sentry gun ready to deploy.
Enemy in sight.
ไปไปไป
Point identified. It's too close. Fight harder.
กลางไม่ใช่
Lost. Lost the lead.
รถล้างตัว
พี่หมูวิ่งซ้ายมาเลยพี่
Hardpoint locked down.
Enemy in sight. Changing mag.
กลางโลก
Hardpoint contested.
เดี๋ยวไปปั๊มที่ใหม่ฮะ
Changing mag. Cover. Enemy contact. Contact with enemy.
มายืนรอแล้ว
I'm hurt. Enemy contact.
โอ้โหไม่ตาย ดูกลางไว้คนเดียว
Cover me. Reloading.
Hardpoint is ours.
ดูกลางให้หน่อยการกลางปีน
Target down.
ตาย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 
Targets in sight.
Online.
มาดิ
Hunter killer drone deployed.
Enemy contact.
มาดิ
Contact with enemy.
แม่งมันจะปาดกูละ
Missile on standby.
ขวาพี่เต้
มาอีกว่าพี่มาเลย
พี่เต้ต่อ
Target
Predator missile inbound. Airstrike is ready. Friendly hunter killer drone deployed.
นี่จะไม่ตายเลยวะ
เข้ามาชิดกูละตัว
Hardpoint locked down.
ไม่ตาย
โดน
ตาย
แรงตัวโอเค
Changing mag. Cover me. Tango down. Contact with enemy. Target.
ปีนคอนตัว
Enemy contact.
มันเล่นจุดใหม่รอแล้ว ไปมุมนี้กลัวอร่อยอย่างวะ
โอล่ะ ไม่มีใครมาหาเลย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะไอเดฟรอดได้ไงวะ
อันแต่ จบซะ
เย้ เกมโดนหนึ่งว่ะ
ไม่มีใครมาหาเลยอ่ะ
ยังไม่ไหวยังไม่ไหว
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับคุณผู้ชมของแต่ง Kilo 141 ของผมนะครับก็พอเล่นได้นะครับแต่ยังมีอีกหลายเซตเลยนะครับสามารถไปดูได้ที่หน้าเพจ RUNA เลยนะครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe RUNA ด้วยนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย